ขึ้นแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับเรานะคะ ในช่องกวยอาเจียง พลายแก้ว พลายศักใบ EP 2 นะคะ ภารกิจวันนี้
เจ็ด
ใส่ปลอกขา
ขนาดจะใช้มวยถึงรอด
พ่อพลาย
สวักสู้ถึง
สิริมงคลนะคะ
ไอ้เกิด
ก็ถ้ากูละเท่ามึงเกี้ย
พี่ควานวันนี้มากันหลายท่านนะคะ
ใช่พูด
ยัน
คนนี้นะคะ
กูดับเพื่อ
พี่ควานแป้นนะคะ
ดูไอ้โยนวะ กูชอบช่วยไอ้โยน
ก็พี่ควานหมาย มาช่วยควานออสของเรานะคะ ใส่
ใช่ยิบลอยใช่
ปลอกขา
ฮะ
เครื่องตัดทิ้งก็เลย
ปลอกขาหลุดไปข้างหนึ่งนะคะช้างตกมันอันตราย
นี่
ต้องช่วยกันใส่ปลอกขา
เพิ่งเราจะแปะเขาล่องแล้ว
เชื่อ เชื่อ
ถ้าใช้มวยถึงรอดเนาะ
เจนใช่
วันนี้ก็
สัตว์
สู้เยอะ
เขาสู้สวัสดีนี่แหละ
ควานอ้วนนะคะ ควานสี่ท่านมาช่วยกัน
เชื่อเจนใช่กูตรงอ่ะ
ชาวช้างเรามาช่วยกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน
thôi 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 sai cái chứ
ความสามัคคีนะคะ คือที่หนึ่ง
thôi vô
เชิญเชิญเชิญ
เรามาลุ้นกันเลยว่าการใส่ปลอกขาช้างวันนี้จะสำเร็จไหมนะคะ
ที่ต้องรออะไร
เป็นกำลังใจให้
เรามุดก็ซอยไหม
พ่อพลายสิริมงคลแล้วก็
มุดก็ซอยบื้ออย่าตาซอย
ควานทั้งสี่ท่านของเราด้วย
มุดก็ซอยหน้าบุบ ก็ซอยได้เนี่ยยินอ่ะก็ซอยวัว
chơi chơi vậy là
เรียกซอยท่านเรียก
xe xô đi
ผมมึงเรียก
ใส่คลิกก็ยุ่ง เฮ้ยไม่ใช่คลิกก็ยุ่ง
นะคะ
แต่คิดว่าวุ่นวาย ไอ้เกลือ
ควานชาละวันของเรานะคะ
ได้แล้ว
อ๋อพูดเลยก็
หลายท่านให้ฉายาว่าควานชาละวัน
อี เลย ลงเยอะลง ลงเยอะลง
โอ้โอ้โอ้
ลงเยอะลง
อ๋ออ๋อเชื่อไหมคะ โอ้
ทีนี้ซ้อม
ถือว่ายังเชื่อควานอยู่นะคะ
นั่งสูงไอ้โซ่ดิ
เบี้ยสั้นยงติด
เหี้ยเคพูดไอ้ผมมองอยู่ละ
บุญเยอะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ไอ้มันก็สู้สัตว์ไอ้นะ
เอา
ยาซอ
อย่าซอยอย่าซอย
ยาซอ
อย่าซอย
บุญเยอะ
อย่าซอยอย่าซอย
มึงละจริง
ต้องซอย อย่าวอย่าวอย่าแต่นะ
โซ่ไหมโซ่ไหม
ไก่
การตัดสินใจนะคะ ควานจะทำยังไง
ตัวอยู่เลย โอ้โห ยี่โอ้ ไปตับเลยโอ้
ถือน้ำใจนะคะ กล้ามาก การเลี้ยงช้างต้องระมัดระวัง ต้องใจรักนะคะ ถึงจะเลี้ยงได้
มุดมือเลย มุดเตอ
บุญเฮ้ย
ถือว่าเขานิ่งนะคะ
ก็ยุ่ง
แต่เราก็ต้องระมัดระวัง
สัตว์
สัตว์เนี่ยมุด
ใส่ครีมก็ยุ่ง
เป็นกำลังใจให้ ควานออส
ยิงก็ยุ่งละ
พ่อพลายของเราด้วย ดูลักษณะแล้วยังใส่ไม่ได้นะคะ ต้องออกมาก่อน
เนี่ยคันมันก็ซอรอดมันอะไร
ไอ้ตรงปืนที่ไอ้ปืนใครเนี่ย
ควานต้อง ดูจังหวะนะคะว่า
เจ๊โชว์ดิ
ช้าง
โชว์
เข้าได้ไหม
ใช่เลย
เรียกเราใส่อะไร
ต่อนะคะ เชือกหนึ่งเส้นไม่พอต้องหาเชือกเพิ่มมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ
ดีแล้วล็อกว่ะ
เดี๋ยวมาไปทันโทษ
ไอ้วอเอง
ไอ้วอเองไอ้วอเอง
เลย
จังสัน
ไอ้วอเองยุ่น มาไปนะ เฮ้ยมา มาพี่ปล่อยลูกมา มา มาไปนะมามามา มา พี่ปล่อยมาตั้งมันเพื่อนมาเออก็ได้ปล่อยเขา
แม่งพยานยังไง มา มา เอาเนี่ย
ควานไม่อยากให้มีการปะทะนะคะ
มามา โอ้ มา
ไอ้พี่ไอ้บัวใจมามาไอ้บัว
มามา มา
ควานหมายเรียกนะคะ เพื่อให้
มามา
เรียกความ
มามามา
เบนเบน
สนใจไปทางควานหมายนะคะ
มา
โอ้ย
มามารอ
ขออภัยนะคะ ถ้าภาพไม่เหมาะสม
มามา
เขา อาจจะตกใจนิดนึงนะคะ
ลองทักเข้าวิ่งหน้าอยู่
โอ้
ก่อนเพื่อนเป็นแบบไหน
ตากล้องตกใจนะคะ
ต้องมาก่อนเที่ยวแน่
ขออภัยนะคะ ภาพตะกี้
ลาสุดเทิน
แล้วนายโคบเอาเพลงให้เราเปิดสุ่ม
ลอยลอย
คือเขาไม่สนใจควานคนอื่นนะคะ เขาจะหัน ไปหาแต่ควานออสนะคะ เพราะว่าควานออสเป็นคนเลี้ยง
เอ้ย
ควานทางนี้ก็จะเรียกร้องความสนใจนะคะ ให้หันมา เขาจะได้ใส่ปลอกขาได้ง่ายนะคะ
ไอ้ละใส่ให้เราเลย
เนี่ยเขาก็จะได้ใส่ปลอกขาได้ง่าย แต่ พ่อพายก็ยัง
ฮะอีกกล้องทุก
หัน
แล้วมันให้คุณเนี่ย
ไปหา ควานออสอยู่นะคะ
ต้น
โตโตคูด้วยเหรอ
นี่นะคะ
จ้อง
ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะคะ วันนี้ คือเราไม่ได้ต้องการจะทำร้ายอะไรเขาเลยนะคะ
มันจ้องได้ โอ้ ตัดเลย
โดนจี้เลย โดนจี้เลย
ดูบ่
ใจเย็นๆนะพ่อพายนะ
ยาจี
มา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 
ยาจี
มาทำไม มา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  มามา
โจโจ
มา
ด้านนี้ก็จะค่อยๆปล่อยเชือกนะคะ ให้เขาได้ขยับขา แต่ว่าเข้าใกล้ก็ไม่ได้นะคะ อันตรายโอ้โหโอ้โห
เออไป
ใจเย็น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 
แล้วเหรอ
ตากล้องกลัวนะคะ
ไว้เรา
ใจเย็นนะพ่อพายนะใจเย็นนะ
ระวังเตะเด้อระวังเตะเด้อ
ดึงเฮ้ย
ระวังเตะ
เฮ้ยมาเข้า
ระวังเตะ
ดึงแล้ว
นี่นะคะ
อย่าว่าทุ
ควานทางนี้สองคนนะคะ อีกด้านหนึ่งก็สองท่านนะคะ
นี่ กันสดเด้อกันสดเด้อ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ฮะ
ตัวแล้ว
ขยะกี่ทึ่น ลงกี่ทึ่น
สุดแล้วนี่ อันนี้ต้องยืนว่าใช้เนี่ยสุดใส่โซ่กันลักสุดจะ
นี่บ่
น่า
ใช่สุด ต้องรอจริงสุดร้อย
ไหมอันนี้มาซื้ออีก
เอสแน่ผู้ไหว
บึ้งเฮ้ย
ว่าตัวอยู่ในทำไมในบนโซ่เนี่ย
อ้าวครึ่งแล้วครึ่งแล้ว สัตว์ทำไมมุนตัวอยู่มุนทำไมเถิด
พอแล้วพอแล้วฟังหุ่นเจ้า
เออ สัตว์แล้ว
ลักสม
สัตว์โด
ลักสมอาจารย์ โอ้โห
เฮ้ย สัตว์แล้วสัตว์แล้ว
เป็นกำลังใจให้ควานด้วยนะคะ
มุด จะลองพื้นจบเลย ลองไหมต้องลงมุดกี่ทื่นฮะเอาเขาลอง
นะคะ พยายามใส่
เอาเนี่ยฮะ
โยนตัวเจ้ากูชื่ออะไรนี่
ไอ้โลกมองว่าจะให้เด็กเราไอ้
ตัวใช้เนาะ
ถูแล้ว
ถูแล้ว
เอาไหนฮะ
เป็นกำลังใจให้ควานนะคะ
อ๋อ
ควานออสนะคะของเรา ขอให้ปลอดภัยนะคะ พระครูประกรรมปกปักรักษา
ใช้พูดเลย
ปู่ย่าตายายแม่ธรณีปกปักรักษาให้ปลอดภัยนะคะ
บ้านหลังเราไปเตอ
ทั้งควานและทั้งช้าง
ไปแล้ว
ดูสายตาเขานะคะ
เรื่องใช่หรอ
ช่วยพี่เติ้ล
เออ
เข้าแล้ว
มาที่
มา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 
มาที่เออ
มาที่ไหน
เออ
มา มา
โช
อ๋อไปเจ้า โอ้ย
เร็ว พอแล้ว
มัน
ขึ้นบ่
เอาโทรศัพท์ยุ่ง
มันยังเลย ไอ้มึงมาถ่ายรูปท่านนี่
พอแล้วไหน ยะ โชว์
ช่วยสู้มาถ่ายรูป
เรื่องจิ้วอ่ะ
ว้า
แล้วเราโทรศัพท์
เฮ็ดงานอยู่มองหาสลิมคนเลยท่านจะถ่ายนี่เฮ้ย
โจนะรอเร็ว มาที่อ่ะ
เออเฮ็ดใส่ปอกอยู่นี่
มา พวกกิน
มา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 สุดแล้วกี่สุดแล้ว
ลง
เอ๊ะมามามาจุด
มาดิเทิร์น
รออยู่อ่ะ
มา
โอ้ โหโอ้โหโอ้
เออ เธอเทิน
ใจเย็นใจเย็น
จำเป็นชัดเทิร์น
โอ้โหโอ้โห
ไปแล้วไอ้เนาะชีวิตไม่ได้จริงนี่ไปชื่อ
โอ้โห โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
เอ้น่าสนี่
ออไปเต้ได้เนี่ยออไปเต้ได้กระลองเนี่ยเต้เนื้อเนี่ยยังเอบ่
พ่อพลายไม่เอาอย่ากระโดดใส่ควานนะคะ
คือบ่ ดูนะกูยัง
ควานต้องการช่วยนะคะ
คืนบ่ ตอน รอกับสั่งก่อน
ไม่เอานะ ตั้งสตินะพ่อพลายนะ
เพิ่งอย่าเพิ่ง
มองโต
ตัดยวง
แต่งตะลุดเน่าชูมองจีบอกข้างบ่บื้น
ดึกเร็ว เอาปลาไอ้ถ้วยก็เลิกกันแล้วกี่
เมื่อไงเข้ามาตายแล้ว
โอ้ยเพื่อนแน่นอน
เอาละบ้าเลย
เจ๊มาเข้า
อ่ะพบดีด้วยอ่ะพบว่าแล้วอ่ะพบ
เออกาแฟก็ตั้มนี่กี่
ว้า
อ๋อ เทียนิดเทียนิดครับลูกพี่ เดี๋ยวจะบอก ขยับสู้ทางนี้ก่อน
จีออฟเร็ว
โถ้ยใช่ไหม โถ้ยใช่
ฮัลโหล
ไอ้เพื่อนเองฮะ
ฮัลโหล
ไอ้เพื่อนนายจึงรอต่อเหรอวะ
ฮะ
ไอ้ลูกล้อไปเพื่อนจะเห็นจะรอ
โอ้โหโห
เลยดูไอ้เพื่อนกู
ฟังได้เออแม่น
แต่มึงกูหน้า
เพื่อนหน้ามอง
อันตรงกันเลยครับ
ฮะ
นี่ไอ้พัดโปรครับโปรบี้
ไอ้กิ้วเหรอ
ก็แตะก็ตั้มอย่างงี้
เนี่ยโปรสุดนั่งเลยได้มั้ย
เออพอแล้วโอ้ยใช่อยู่นี่
ใส่ลายมาเก้า
โอ้โห
เล่นนะมั้ง มั้ง
ฮะ
เวลาโนตาเบอร์เตียนะ
โอ้ยอยู่
ควานก็จะคุยเป็นภาษากวยนะคะ ภาษาพื้นบ้าน
โอ้ยที่ไหนนั่นอยู่
เร็ว โอเคจริง
โอ้
โอ้
น่าจะใช่ยังคุยอยู่ มันเปิดตรง
ใช้ความระมัดระวังมากนะคะ
โอ้
นั่ง
ดูดูดู
ละบ่
ตอน
โทษได้ไหม
อี
บอกแค่หลาย
โทษแล้ว
หมุน
โทษ
ตัวบิดนะคะ ให้แน่นๆ
ดูดิไปเจ้า
ระวังต้นเตอร์เด้อ เตอร์เด้อไหน ชัด
แบนซัดโด
Thôi thôi chú.
เฮ้ย
Thôi này bị kêu thôi này.
นั่นโบ
Là xô mà kia xô mà kia gì tao tao mà xô kia thôi này, thôi cái gì là.
Rồi chú.
Thôi trong cơn.
เร็ว
Thôi
เร็ว
มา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 
มาเลย
เตะไอ้บิดไอ้บิด
มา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 
เลย
มามามา
อีแล้ว
มามามา
โอ้
อี
สัตว์เนาะ
ซัดวะซัดไปวะ
เอ๊ะตัดแล้วเป็นอ่ะ
ซัดโด
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวซัดแล้ว
พ่อพลายใจเย็นนะพ่อพลายนะ
ไอ้ตรงพี่เดินบ่
ยังนะคะยังกระโดดใส่อยู่
ฮะ
ท่านเป็นกำลังใจให้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ดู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 แทงต้นไม้นะคะโอ้ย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 โอ้โหโอ้เป็นภาพที่
เฮ้ย
ไม่อยากให้เห็นเลยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อป้องกันอันตรายนะคะ
รอเลย
คือช้างตกมันเขาจะไม่มีสตินะคะ
รอเลย
เขาจะทำตามใจ ตอนนี้เหมือนคนเมาเหล้านะคะ แต่ว่าถ้าหายตกมันก็จะอาการปกติ เป็นกำลังใจให้
เลยบ่อยู่
พี่ควานของเราด้วยนะคะ
ทันแล้วทันแล้วทันแล้ว ให้กูเองให้เกบุญเฮ้ย
Thôi vị, thôi vị, ở chỗ này này.
เขาจะหงุดหงิดนะคะ แต่ว่าควานก็จะมาช่วยกันใส่ปลอกขา แต่เขาอาจจะไม่รู้นะคะว่ามันเป็นยังไง
สู้
ใช่ไหม
ไอ้บีบลูไอ้คอมตั้งกี้
เชื่อให้เหรอ
Tao là chú tao đây, bố đâu nhớ chỗ đây đâu. Chạy chú, chạy chú. Hãy bươn đâu.
แกยังหงุดหงิดอยู่นะคะ
Thôi kia khưng độ này, khưng độ này. Mẹ, độ.
ไอ้ที่ว่าตะมองเอ้ยเครื่องโดนี่คนเล่นเหรอ
Khưng ta khôn na khưng độ độ bạc
เออ
Nhung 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 này bịt tê hơi. Sao đâu lo đó. Chạy bươn. Bươn hơi.
Xuống phải đi là bữa là cô để chăm ấy bút nữa.
จำสัตว์เถอะจำสัตว์มือดง
Anh bước mong là biết tê tê đây. Thôi leo, thôi leo.
ดง
Thôi
เด้อ
Vi vi đâu, chú lăng.
บ่เลี้ยมย่อยจุกทั้ง
Tôi là muốn chú ta tu phải
ระวังเต้ดูเข้าใจ
เพื่อศึกษานะคะและเรียนรู้
เด้อ
เกี่ยวกับเรื่องช้างช้างตกมันนะคะ
Cô kia cô thôi rồi là. Vô nó với đi.
ถ้าเขาหงุดหงิดนะคะ
อย่าว่าแกด้วยเชื่องอันตรายรอเลยเด้อ
Mà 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 mà, bên này mà. Mà sao tôi nhung.
ไป
Mẹ.
มุงที่ก็ใช่
เดี๋ยว
เนี่ยจริงอยู่ละ
มา โทษอะไรเนี่ย เออจีขึ้นแล้ว บอยบ่
ไอ้จู้เลยเด้อระวังเต้เด้อเราไปจี้นี่ยังมึงต้องไปเชื่อ
มา
ต้องไปเชื่อไหนหรอก
มา มา เร็ว
โทษเดินสิ
ตัดซอส
ตัดเทิน
รอเดินบ่
เราวิ
ลง
จ้องไม่จ้อง ระวังเรือจูเยอะกันลักเลยจูไปจูสุดแต่ละ
เด้อเด้อให้โปรเด้อ เดี๋ยวว่าครั้งเด้อ
ควานหมายก็จะรอปล่อยเชือกอยู่ด้านนี้นะคะ
รอครั้งฉันได้นี่ มาจี้มาจี้ ตัดแล้วมาให้เลย
มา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  มามามา มามาคิดมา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  มามามา มามา มา มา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 
ควานก็จะพยายามเรียก โอ้ โอ้โอ้โอ้
ลงแล้วลง
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
ลงจี้เทิน
ตรงเกียร์นะลายเจียงรถอยู่พอเรายิงบิ๊กแล้ว
บ้าก่อนท้องเอาเจ้าชับไหม
ลายเจียงรถใส่อยู่
บ้า
เทินบ่
งัดเอ็ม
เทินเด้
จังเออจู้เธอจู้
แย่ว่าลงพีเด้อ
จู้วิ จังเธอจู้ ว่าตีตีเราตีว่าจู้ ตีเนาะ
เขายังไม่ยอมนะคะ แต่ควานก็พยายามจะใส่ปลอกขา เพราะว่าปลอกขาหลุดข้างหนึ่งนะคะ คือถ้าไม่ใส่ ก็ยิ่งแต่อันตรายเข้าไปใหญ่นะคะ
เออแล้วบ่
เออ
ตัดแล้ว ตัดโยตัดโย
แล้วตัดแล้ว
ตัดแล้วนะ ตัดแล้ว ตัดได้สู้เลยมามาไปแล้วมา มามา มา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  เฮ้ย
โอ้โอ้
ไอ้ขยันวะขยันยั่งวะ
มามามา มาเยอะมาเฮ้ย เฮ้ยป้าไหม
ขี้ขี้ ขี้ขี้
อ่ะเต้เต้เต้เออ
กันเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
เออเที่ยวว่ะเที่ยวว่ะลงดอกลงดอกลงดอก
เออ
โอ้
ว่าสัตว์โดนเอ็มเต้เกียบเต้าบ้องมั่ง
ไอ้ปะตะมองเออไอ้สัตว์โดนแล้วนะน้อนี่
โอ้
เออ กักเนาะ กักโดนอยู่กักโดนอยู่
เนี่ยเตย
ช่างภาพตื่นเต้นนะคะ ช่างภาพตื่นเต้น ครั้งแรกนะคะ ที่ได้เห็นภาพแบบนี้ จริงๆนะคะ
ไอ้พระ ไอ้โทษเลยขี้ไอ้โทษเลยคล้องเทินอ่ะ
ดึงแล้ว เรามาสอนเฮ้ยมาเลย รอยุ่งละ
วัดชัยเทินที บุญมวยเทินเนี่ยคงเสาทุกแล้วเลยได้เชียงนี่พดนี่ออด
มาอีกท่านนะคะ ควานเต้ยนะคะ
เออ
โอ้โอ้
ตัดโต๊ะเออ
ที่ทำนะคะ เพื่อป้องกันอันตราย
ตัดโต๊ะตัดโต๊ะไว้ตัดโต๊ะ
อยากจะใส่ปลอกขาให้เขานะคะ
เออ
แต่เขาไม่เชื่อใครเลยนะคะ ตอนนี้ คือควานก็ไม่ได้อยากทำร้ายเขานะคะ เพื่อความปลอดภัยที่สุด
วิ่งแล้ว
ทั้งควานทั้งช้างนะคะ ไม่อยากให้ช้างต้องเจ็บตัวนะคะ ไม่ได้สื่ออันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใจเย็นๆนะพ่อนะ ใจเย็นๆ
หอยซัดเลยเด้อรอที หอยซัดเลยเด้อหอย
เอสไม่ไหว ดำยังเนี่ยเนี่ย
ซัดแล้ว
ยังเท่าไหร่ เราเอาเงินหลังตู้บ้า เอายิงไอ้คนร่อง นั่นไง แกซื้อในข้างหลัง ดูได้แล้ว เด้อ สาวสัตว์กินใช่เหรอ ลองดู นั่นนั่น ตัวนี้อยู่
ว่าข้างนี้ว่า
ได้เธอเริ่มไม้เขา ต้องฮะ ไอ้นี่จะทันลงไหม
ตัวเขาจีบก็จีละไปจีบลอย มันธรรมดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องกวยอาเจียง พายแก้วพายสักใบนะคะ ภารกิจใส่ปลอกขาช้างตกมันนะคะ ต้องติดตามว่าจะสำเร็จหรือไม่นะคะ เป็นกำลังใจให้ ควานออสแล้วก็ พี่ควานอีกหลายๆท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องกวยอาเจียงของเราด้วยนะคะ พายแก้วพายสักใบ พี่น้องชาวช้างนะคะ มีปัญหาก็ต้องมาช่วยเหลือกัน
ลุมเลยลุมเลย
ลุม มัดเลย
ลุมซัดเลย
มัดเลย มัดเลย
เตเด้อซัดเลย
ลุงรอสัตว์เลยระวังอ่านหน่อย โลยมาอย่าพูดกันโลมาสัตว์เลย โลจีน่าเดิน
ตอนนี้ ขึงเชือกได้แล้วนะคะ ก็ จะหาวิธี ใส่ปลอกขา ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ภารกิจวันนี้หลายชั่วโมงแล้ว ประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ
โล
อ๋อ
โลเดี๋ยวโล เดี๋ยว เดี๋ยวลง ไม่โอ้ โอ้เดี๋ยว
ก็ตอนนี้
โอ้เดี๋ยว
ควานจะใส่ปลอกอยู่นะครับ
โอ้ โอ้นิ่ง โอ้ โอ้
ก็เราเสียงดังไม่ได้นะครับ ให้ควานเขาใส่ปลอกอยู่ครับ
อุ้ย ระวังงานมันเลยฮะ โอ้ชื่อละหายดิจ้าให้เวลาเกี่ยละหันเงา โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้
ก็เป็นการเสี่ยงมากๆเลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อศึกษาและให้ความรู้ เรื่องช้างนะครับ เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะคนบุคคลนะครับ
ชื่อเลยยี่ว่ามาอะไรเยอะ ไอ้เจ้าอะไรเลยเฮ้ยไหนเนาะ โอ้ชื่อแล้ว อ๋อ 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 อ๋อ
ก็
โอ้นิ่ง
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
โอ้กูจะซื้อ
เพื่อศึกษา มองอย่าว่าวอย่างเชียง
วางอันนั้นเนี่ยโอ้ ว่าหน้ามันกันมองนึกไหมโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ถอยถอยถอย
ได้แล้วนะคะเรียบร้อย
โอ้
เมื่อกี้ไม่ต้องใช้เสียงนะคะ
นะ
อยู่ด้วยความสงบ
หุยออด หน้าห้างทางไว
คุณละบอขา คุยใช่คุย
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับผม ก็ สำหรับทริปนี้ก็อย่าลืม
ว่างานเพื่อนพ่อไอ้ว่างไงดึงพึ่งซอกใจดิ
ก็ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โห
แต่ก็
โอ้โห
ห่างไป เซอร์แกคัดแล้วยังบ่
ตุ้มน้ำเหรอหลัง เจ้ากี้ไอ้หลายบุญเนอะ ไอ้บุญกามโซ่ละ
ครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ